ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Mild Voice Channel นะคะ
ในงานมีผู้คนมาอย่างคับคั่ง ดารัตพยายามรักษาอาการมิให้บิดามารดาสังเกตเห็น ว่าเธอกำลังพยายามมองหาบุรุษผู้หนึ่ง ผู้เป็นดั่งยอดดวงใจ ในขณะที่คุณหญิงดวงสมรกระตุกยิ้มมุมปาก เมื่อมองเห็นท่าทีของบุตรสาว คุณหญิงปลายตาไปทางสตรีร่างระหงนางหนึ่ง ซึ่งยืนอยู่ริมเสา ขณะที่สามีและลูกสาวกำลังทักทายแขกเหรื่อในงาน คุณหญิงดวงสมรตวัดมือเบาๆ ให้สัญญาณหญิงสาวผู้นั้นให้เริ่มแผนการได้ ไม่กี่อึดใจ หล่อนผู้ได้รับว่าจ้างมาก็เดินตรงเข้าหาปลัด คุณหญิงดวงสมรยิ้มอย่างพึงใจ เมื่อเห็นหญิงสาวที่ตนจ้างวานมาทำตามแผนการได้เป็นอย่างดี ออกจะดีเกินคาดด้วยซ้ำไป ภาพหัวเราะต่อกระซิก อีอ๋อคลอเคลียระหว่างด็อกเตอร์หนุ่มและสาวนิรนาม หากบุตรสาวแสนซื่อของนางได้เห็น หล่อนจะทำหน้าอย่างไรหนอ เมื่อคิดเช่นนั้น คุณหญิงก็ปรับท่าทีให้เป็นปกติ และสะกิดเรียกลูกสาว นี่ยายดา ลูกหันไปดูที่มุมนั้นสิ ช่วยแม่ดูทีสิ ว่าใช่นายปลัดพ่อหวานใจของแก ที่แกรักจะเป็นจะตายหรือเปล่า มารดากระซิบ ดารัตหันไปมอง ภาพที่เห็นทำให้หญิงสาวเข่าอ่อน มือสั่นระริก ความเศร้าเสียใจระคนโกรธ ที่เสียรู้ชายคนรัก และศรัทธาประดังประเดเข้ามาจนน้ำตาไหลริน อย่างสุดจะทนกลั้นไว้ได้ เห็นจะใช่ละสิ เสียงคุณหญิงว่ามาคล้ายสาแก่ใจ ไหนว่ารักลูกแม่นักหนา ที่แท้ก็หลอกลูกสาวแม่ทั้งเพ ดูแค่ตาก็รู้แล้ว ว่านายนั่นมันเป็นประเภทไม้เลื้อย เข้าใกล้ผู้หญิงคนไหนก็พัวพันไปเรื่อย คุณหญิงดวงสมรแกล้งทำเสียงเยาะ ผู้หญิงคนนั้นสวยดีนะ ถึงจะสวยอย่างตลาดตลาดก็เถอะ แต่อย่างว่าแหละ นายปลัดก็ไม่ได้สูงส่งมาจากไหน คงไปกันได้ดี ผู้เป็นแม่เอ่ยอย่างสนุกปาก แม้จะมองเห็นใบหน้าที่ปวดร้าวของลูก แต่ก็หาได้หยุดแผนการลงไม่ คุณหญิงเชื่อมั่นว่าตนทำถูกแล้วทุกอย่าง ดูดู ห่างลูกไม่ทันไรก็ควงผู้หญิงอื่นมาเย้ยเสียแล้ว พอทีเถอะค่ะ ดารัตตวาดมารดาอย่างลืมตัว แค่นี้คุณแม่ยังสะใจไม่พอเหรอคะ ถึงได้มาเหยียบย่ำหัวใจลูกสาวตัวเอง ไม่รู้จักหยุดจักพอแบบนี้ ดวงตาหันกลับไปจับภาพห่างออกไป โดยไม่มองใบหน้าสะใจของมารดา สัญชาตญาณบางอย่างทำให้ปลัดรู้สึกไปว่า มีคนกำลังมองจ้องเขาอยู่ จึงหันไปมองตอบ เขาสะอึกอึ้ง เมื่อได้พบใบหน้าหวานซึ้ง ที่เขาเฝ้าทวินหามานาน กำลังมีน้ำตานองหน้า ปลัดไม่รอช้า รีบปรี่ไปหาคนรักสาวทันที ดารัตเห็นปลัดกำลังตรงเข้ามา ก็วิ่งหลบออกไปภายนอกตัวอาคารทันที คุณหญิงดวงสมรยิ้มกลิ่ม ค่อยๆย่องตามชายหนุ่มกับลูกสาวออกไป เพื่อความแน่ใจว่าแผนการทั้งมวลที่ตนจัดฉากใหญ่ในวันนี้ ได้รับผลสำเร็จลงด้วยดี ด้วยตาตนเอง ดารัตซึ่งอยู่ในชุดราตรีสั้นสีชมพูอ่อนหวาน ทรุดลงกับพื้นสนามหญ้าอย่างหมดเรี่ยวแรง น้ำตาเจ้ากรรมไม่รู้มาจากที่ไหน มันไหลเอ่อล้นไม่มีท่าทีว่าจะหยุด โชคดีที่บริเวณสนามหญ้าค่อนข้างมืด และปกคลุมด้วยต้นไม้ใหญ่ ไม่มีคนผ่านไป หล่อนจึงสามารถปล่อยอารมณ์โศกเศร้าออกมาได้เต็มที่ ร้องไห้ทำไม ด็อกเตอร์หนุ่มตรงเข้ามากอดร่าง ที่รูดกองอยู่บนพื้นหญ้าอย่างทนุถนอม เสียงนุ่มอ่อนโยนยิ่งของเขา ยิ่งทำให้ดารัตนึกชังชายหนุ่มมากขึ้น ถอยออกไปนะ เอามือสกปรกของแกเอาไปจากตัวฉัน ปลัดสิ้นสงสัย เขาแน่ใจว่าดารัตต้องเห็นภาพ ที่เขายืนคุยอยู่กับหญิงสาวคนหนึ่ง และกำลังเข้าใจผิด เรากับผู้หญิงคนนั้นไม่มีอะไรกันนะ อย่าเข้าใจผิด เราไม่รู้จักผู้หญิงคนนั้นด้วยซ้ำ เขาเข้ามาทัก ก็ทักตอบตามมารยาทเท่านั้นเอง ไม่ต้องมาแก้ตัว ฉันเห็นกับตาหมดแล้ว คุณมันก็เป็นแค่ผู้ชายหลอกลวง ขี้ช่อ ชอบโกหกพกลม หลอกผู้หญิงหน้าโง่ไปเรื่อย ต่อไปนี้ฉันไม่มีวันเชื่อน้ำคำคุณอีกแล้ว ฉันเกลียดคุณ หล่อนพูดพร้อมสะอึกสะอื้น ไม่นะ อย่าพูดอย่างนั้น ปลัดพูดเสียงห้าวเอ็ด เขาเขย่าแขนเรียวนุ่มเพื่อเตือนสติ ไม่ต้องการให้หล่อนฟูมฟายอย่างคนขาดสติ ที่ไม่ยอมรับฟังเหตุผลคำอธิบาย ไม่ฟังปล่อยฉัน เราไม่มีอะไรต้องพูดกันอีก ระหว่างเราขอให้จบลงเพียงเท่านี้ ฉันจะถือว่าที่ผ่านมาเป็นเพียงความฝัน ต่อแต่นี้ไป ฉันจะกลับมาอยู่ในโลกของความจริงเสียที จะไม่โง่งมงายอีกต่อไป นี่จะไม่ยอมฟังกันเลยใช่ไหม ใช่ งั้นก็มีวิธีเดียวแหละ ที่จะพิสูจน์ว่าในหัวใจผม ไม่เคยมีผู้หญิงอื่น ดารัตไม่เข้าใจ และยังคงงงงันเมื่อถูกเขาจูบหนักๆ ก็ใครจะไปทันคิดว่าเขาจะปิดปากหล่อนด้วยปากอบอุ่นของเขาดื้อๆ หญิงสาวพยายามสะบัดในตอนแรก แต่แล้วหัวใจรักที่มีต่อชายหนุ่ม ก็ทำให้หล่อนยุติอาการดิ้นรน เปลี่ยนเป็นการตอบสนองแทน คุณหญิงดวงสมรเต้นผาง เมื่อพบว่าลูกสาวของตนกำลังถูกปลัดลวนลาม แต่ยังยืนดูอยู่เช่นนั้น เพราะแน่ใจว่าคำพูดต่อว่าอย่างแค้นใจ ที่ได้ยินจากปากลูกสาวก่อนถูกลวนลาม บ่งบอกได้เป็นอย่างดีว่าแผนการของตนไปได้สวย คุณหญิงเฝ้ามองอาการกอดรัดบุตรีของตนจากปลัด ด้วยความโกรธเกรี้ยว ไม่มีแม้สักวินาทีที่นางจะสำนึกผิดได้ว่า ตนเองได้ทำลายความรักของพวกเขาลงเสียแล้ว คุณหญิงเข็นเขี้ยวอยู่หลังต้นไม้ต้นใหญ่ แววตาอาฆาตแค้นยิ่งนัก ปลัดค่อยๆถอนริมฝีปากของตนขึ้นมาอย่างช้าๆ เมื่อแน่ใจแล้วว่าคนรักสาวได้สิ้นฤทธิ์ลงไปแล้ว ความเป็นจริงหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ เมื่อปลัดถอนริมฝีปากออก ดารัตก็ตวัดมือปะทะใบหน้าคมสันเต็มแรง คุณหญิงดวงสมรสะใจยิ่งนัก ที่ได้เห็นภาพนั้น นี่สำหรับทุกสิ่งที่คุณทำกับฉัน จำไว้ว่าฉันกับคุณไม่รู้จักกันอีกต่อไป จะรีบกลับไปหาผู้หญิงคนนั้นก็เชิญ อ้อ บอกให้รู้ไว้ด้วย อีกไม่นานนี้ ฉันจะมั่นกับลูกสายท่านพิสัย ระหว่างเราจบกันเสียที ปลัดพยายามร้องเรียกอ้อนวอน แต่หญิงสาวก็เดินดุ่มๆไปข้างหน้าโดยไม่หันกลับ ปลัดได้แต่ก้มหน้าเสียใจ เฝ้าวนเวียนถามตัวเอง ว่าเหตุใดดารัตจึงไม่ยอมฟังความจริงจากปากเขาเลย หรือว่าหล่อนสิ้นรักเขาแล้ว และอยากเป็นสะใภ้รัฐมนตรีพิสัยจริงๆ ปลัดคิดอย่างชอกช้ำใจ ก่อนจะเดินคอตกกลับไปยังรถส่วนตัว และขับออกจากกระทรวงอย่างรวดเร็ว สองหนุ่มสาวหายไปกันหมดแล้ว เหลือเพียงคุณหญิงดวงสมรซึ่งหลบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่มาตั้งแต่แรก คุณหญิงระเบิดเสียงหัวเราะลั่นด้วยความสะใจ ในที่สุด คุณหญิงก็สามารถกำจัดนายปลัดออกไปพ้นชีวิตบุตรีของคุณหญิงได้เป็นผลสำเร็จ ดารัตร้องไห้มาตลอดทางที่กลับบ้าน ในขณะที่คุณหญิงดวงสมรบอกเล่าถึงความเลวร้ายของปลัดให้สามีรับฟัง ท่านรัฐมนตรีฟัง และคิดตามคำบอกเล่าของภรรยามาตลอดทางที่กลับบ้าน สติและประสบการณ์ทำให้รัฐมนตรีอัมพล รู้สึกเคลือบแคลงในบางสิ่ง เหตุการณ์นี้ภรรยาของท่านคงมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยอย่างแน่นอนที่สุด ดวงตาที่แฝงความรู้สึกบางอย่างของภรรยา ไม่อาจปิดซ่อนสายตาอันเฉียบแหลมของท่านรัฐมนตรีไว้ได้ นั่นเองทำให้ท่านตัดสินใจ เห็นว่าคงถึงเวลาแล้ว ที่ท่านจะยื่นมือเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องหัวใจของบุตรสาว แผนการสมานความรักกำลังโลดแล่นในห้วงคำนึงของท่านรัฐมนตรี หลังจากคิดว่าถึงเวลาแล้วที่คุณหญิงจะต้องยอมรับความจริงทั้งหมด ท่านเรียกผมมามีธุระอะไรด่วนหรือครับ ปลัดเอ่ยถามอย่างนอบน้อม สีหน้าของเขายังอิดโรย แววตายังช้ำโศกเศร้าจนบิดาของดารัตอดขำไม่ได้ ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ บัณฑิตเหรียญทองเป็นหลายเหรียญ เก่งทั้งธุรกิจการค้า ฉลาดล้ำไปเสียทุกเรื่อง กลับมาตกม้าตายในเรื่องของหัวใจ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องพื้นๆ บอกตรงๆนะ ว่าฉันไม่รู้ว่าควรจะสงสารหรือเวทนา นั่นเป็นเพียงความคำนึง ที่ท่านรัฐมนตรีไม่ได้กล่าวออกมา เพราะที่พูดออกมาคือ ก็ด่วนพอสมควร ไม่อย่างนั้นก็คงไม่เรียกตัวแต่เช้าหรอก เช้านี้คุณหญิงไม่อยู่บ้าน ไปบ้านท่านพิสัย ปลัดแทบหัวใจสลาย เขารู้ดีว่าคุณหญิงไปด้วยสาเหตุอันใด แต่ช่วยรออีกสักครู่นะ ให้พร้อมหน้าตากันก่อน ผมจะพูดทีเดียว ท่านรัฐมนตรีเอ่ยจบ ประตูก็เปิดออก หน้าขาวๆค่อนข้างซูบซีด ขอบตาช้ำเพราะผ่านการร้องไห้อย่างหนัก ก้าวเข้ามา แต่พอเห็นว่ามีใครอยู่ในห้องกับบิดาก็ชะงัก ทำท่าจะถอยกลับ แต่ท่านรัฐมนตรีเรียกไว้ก่อน เข้ามาเลยลูก ไม่ใช่แขกที่ไหนหรอกคนกันเอง พ่อเรียกให้ปัดมาหาที่นี่แต่เช้า และยังให้น้อยขึ้นไปปลุกหนูก็เพราะเห็นว่า ถึงเวลาแล้วที่เรื่องระหว่างลูกกับปัด สมควรแก่เวลาถึงบทอวสาน มันจบไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืนค่ะคุณพ่อ ดารัตพูดเสียงขึ้นจมูกไม่มองหน้าเซียวอย่างคนอดนอนของชายหนุ่มที่นั่งขึงอยู่หน้าโต๊ะทำงานบิดา เห็นจะยังจบไม่ได้ เพราะยังมีอะไรที่ลูกควรได้รู้ เล่าไปเลยปลัด ปลัดเริ่มต้นอย่างอึกอักอยู่บ้างเพราะท่าทีไม่เป็นมิตรของดารัตแต่สักพักก็พูดคล่องขึ้น เนื้อหาใจความก็คือ เขาไม่รู้จักผู้หญิงที่มาก่อแก่เขาอย่างสนิทสนมคนนั้น ยังงงอยู่แต่ก็จำเป็นต้องพูดคุยกับหล่อนไปตามมารยาทที่ค้ำคออยู่ นี่นะหรือคะ ที่ทำให้คุณพ่อต้องให้น้อยขึ้นไปปลุกดา งั้นดาก็ขอตัวก่อนละกันเพราะฟังมาแล้ว และขอบอกว่าดาไม่เชื่อ แต่พ่อเชื่อ ท่านรัฐมนตรีพูดเสียงหนักทำให้ดารัตชะงัก ที่กำลังจะหมุนตัวออกจากห้อง ดาบอกพ่อเองไม่ใช่เหรอว่าปลัดนัดแนะให้ดาไปที่งานนั่นเพื่อหวังว่าจะหาโอกาสพาดาหนีไปอยู่ด้วยกันสักระยะหนึ่ง เพื่อมัดมือชกคุณแม่ พ่อถามจริงๆเถอะ จะมีผู้ชายที่ไหนจะโง่พอที่จะพาผู้หญิงอีกคนมาในงาน ทำสวีทหวานตามตาผู้หญิงที่ตัวกำลังคิดจะพาหนีไปครองรักด้วยกันเพราะแม่ฝ่ายหญิงกีดกันนัก เว้นแต่ผู้ชายโง่ไม่มีสมองคิด และเผอิญว่าปลัดไม่ใช่คนโง่เสียด้วย ทีนี้ลูกเองนั่นแหละ ลองคิดดู ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดน่าจะมาจากฝีมือของใคร ความในที่บิดาพูดให้ฉุกคิด เสมือนจะบอกใบ้ทางสว่างให้ในบัดดล ดารัตยิ้มออกมาได้ ก่อนเดินไปหาปลัด พร้อมกับกล่าวขอโทษเสียงอ่อย ปลัดกุมมือนุ่มไว้ พูดด้วยเสียงเบาๆแต่ทุกคำของเขาบอกถึงความรัก ที่มีให้หล่อนคนเดียวเท่านั้น แต่ก่อนจะทันได้พูดอะไรกันมากเสียงเกรี้ยวกราดหนึ่งก็ดังเข้าประตูมา ก่อนร่างจะปรากฏตาม นี่ถ้าแม่บ้านไม่โทรไปรายงานดิฉันคงกลับมาไม่ทันเห็นคุณพี่ยกลูกสาวให้นายนี่สินะ คุณหญิงดวงสมรตวาดลั่นสีหน้าขึงขัง ขณะที่ท่านรัฐมนตรียังยิ้มเยือน คุณหญิงนั่งก่อนนั่งให้สบายใจเสียก่อน ดิฉันนั่งไม่ลงถ้ายังเห็นลูกแม่ค้าต่ำๆนี่ยังอยู่ในบ้านของเรา พูดอย่างนี้ก็แปลว่าถึงไม่มีปลัดอยู่ในบ้านนี้ คุณหญิงก็ยังคงจะนั่งไม่ลงอยู่ดีละสิ ท่านรัฐมนตรีเอ่ยถามอย่างอารมณ์ดี คุณหญิงหันมองสามีอย่างไม่เข้าใจความหมายนัก กระทั่งได้ฟังคำเฉลย ผมว่าคุณหญิงคงลืมไปแล้วกระมัง ว่าพื้นเพความเป็นมาของผม ก็เคยเป็นลูกแม่ค้าต่ำๆมาก่อน ไม่ได้ต่างจากปลัดสักนิดเดียว ออกจะลำบากกว่าด้วยซ้ำ เพราะผมไม่มีพ่อเลี้ยงใจดีมีเมตตาอย่างปลัด ต้องปากกัดตีนถีบ อาศัยวัดอยู่ตลอดช่วงที่เข้ามาเรียนหนังสือในกรุงเทพ ขนาดเดินตามก้นพระก็เคยมาแล้ว ล้างส้วม หรือกระทั่งเป็นเด็กหลังร้าน ล้างจานก็เคยมาก่อนทั้งนั้น แต่อะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับคุณหญิงเองนั่นแหละ สงสัยจะลืมไปว่าตัวเองไม่ได้เกิดมาสูงส่งในตระกูลใหญ่โตที่ไหน เพราะพ่อแม่ก็เป็นแค่เจ้าของร้านชำเล็กๆ กำไรกำไรแทบจะไม่พอเลี้ยงลูกที่มีอยู่เป็นหลายคน คุณหญิงถึงกับอึ้งตะลึงแล เมื่อจู่ๆก็ถูกสามีแฉกำพืชเดิมหน้าตาเฉย และที่สำคัญ เสียงท่านรัฐมนตรีคงดังเรียบเรื่อยมาอีก คุณหญิงคงจำความรู้สึกของตัวเองไม่ได้แล้วกระมัง ว่าครั้งหนึ่งเคยทุกข์ใจสักแค่ไหน เมื่อพ่อแม่บังคับจะให้แต่งงานกับลูกเสียในเมือง ทั้งที่คุณหญิงเองมาปักใจอยู่กับผม ซึ่งผมก็ปลื้มมาจนถึงทุกวันนี้ ที่คุณหญิงเลือกทำตามหัวใจเรียกร้อง โดยไม่เกรงว่าพ่อแม่จะตัดขาดความเป็นพ่อแม่ลูก คุณหญิงหลบตาสามี ใบหน้าเผือดสีค่อยก่ำขึ้นทีละน้อย คุณหญิงเป็นคนฉลาดมองการไกล ผมได้มาเป็นแม่ศรีเรือนก็มีแต่ความภาคภูมิใจ เพราะคุณหญิงไม่เคยฉุดผัวลงต่ำ มีแต่จะช่วยให้ผมขึ้นสูงมาเรื่อย จนกระทั่งมีทุกวันนี้ คุณหญิงก็คิดเอาเองละกัน สมควรละที่จะให้ลูกของเรา ที่เรารักยิ่งกว่าแก้วตาดวงใจ ต้องระทมหม่นไหม้หัวใจเพียงเพราะ อยากจะให้ได้ดังใจตัวเองไปซะทุกอย่าง สมควรแล้วหรือที่จะให้ลูกต้องมาเดินตามรอยพ่อแม่ ที่เคยหวั่นกลัวอนาคต เพราะบังเอิญมารักผู้ชายที่แม่ไม่เห็นดีเห็นงามด้วย คุณหญิงไม่ถึงกับสะอึกสะอื้น แต่อาการน้ำตารินเงียบๆ เมื่อสามีพูดให้คุณหญิงหวนนึกถึงอดีตที่ผ่านมา บ่งชัดว่าคุณหญิงเริ่มคิดได้ อย่าร้องไห้ไปเลย คุณหญิงก็รู้นะ ว่าผัวคุณหญิงคนนี้ไม่ต้องการเห็นน้ำตาเมีย หรือถ้าน้ำตามันจะไหลบ้าง ก็ขอให้เป็นน้ำตาแห่งความสุข เท่านั้นเอง คุณหญิงก็ถึงกับสะอึกสะอื้น ท่านรัฐมนตรีรู้ว่าภรรยาละเลิกความคิดผิดๆลงแล้วอย่างสิ้นเชิง ก็เดินเข้ามาหา โอบรอบไหล่ไว้เบาๆ มาเถอะ หนุ่มสาวเขายังมีเรื่องต้องพูดกัน ผมเองก็อยากทบทวนความหลังกับเมียผมเหมือนกัน ระยะหลังๆมานี้ เราไม่ค่อยมีเวลาให้กันและกันเท่าไหร่ใช่ไหม มาเถอะ เอาไว้ให้เขาตกลงกันได้ เราค่อยมาคอยรับฟังเป็นสักขีพยาน ให้กับความรักที่มั่นคงของเขาละกัน คุณหญิงเดินต้อยๆออกจากห้องไปอย่างหมดพยศ แต่ก่อนจะพ้นห้อง ไม่ลืมหันมาพูดกับลูกสาวเสียงเครือ ดา แม่ขอโทษลูกด้วย เธอด้วยนะปลัด ที่ผ่านมาก็ลืมมันเสียเถอะนะ ที่ฉันทำอะไรไม่ดีไว้ ฉันขอโทษ ครับคุณหญิง ยังจะเรียกคุณหญิงอีก จะมาสมัครเป็นลูกเขยเขาไม่ใช่หรือล่ะ คุณหญิงทำเสียงเอ็ดมาหน้ายิ้มยิ้ม ทั้งที่น้ำตายังค้างตา ครับ คุณแม่ ขอโทษครับ ต่อไปนี้ผมจะไม่ลืม ท่านรัฐมนตรีแอบหลิ่วตาให้กับว่าที่เขยขวัญ ก่อนจับจูงคุณหญิงออกประตูไป หลังจากผู้ใหญ่ลับสายตาไปแล้ว เขาจึงขยับเข้าใกล้นางในดวงใจอีกครั้ง ผมมีอะไรจะให้ เขาควักสิ่งหนึ่งออกจากกระเป๋าสูทสีเข้ม ใครมีอะไรจะให้นะคะ ดารัตแซงทำเสียงถาม ผม เออ เรามีนี่จะให้ ปลัดเปลี่ยนสรรพนามแทนตัวเองเสียใหม่ อะไรคะ แหวนแทนใจ ไม่ทราบว่าคุณดารัตจะเต็มใจรับไว้หรือเปล่า เห็นจะรับไม่ได้แล้วล่ะค่ะ เพราะได้รับแหวนแทนใจของใครคนหนึ่งไว้แล้วเมื่อนานมาแล้ว ทิ้งไป แน่ ไม่แน่ล่ะ มานี่ ฮึม ไม่นะ ดูสิ ปล่อยก่อน ปล่อยใคร ปล่อยเราสิ อย่างนี้ค่อยยังชั่ว ดาจ๊ะ ดายอดรัก ดาวคนดี บอกให้ชื่นใจสักคำ ว่ายินดีจะแต่งงานกับเราไหม ยินดีค่ะ ยินดีอย่างยิ่ง แต่งเร็วๆนะคะ ประเดี๋ยวเกิดคุณแม่เปลี่ยนใจขึ้นมาจะยุ่ง แต่งพรุ่งนี้เลยเป็นไง แหม ไม่แหมล่ะ ดาจ๋า ขา เรารักดานะ เขาก็รักตัวเหมือนกันแหละ ปลัดหัวเราะ ดาลัดหัวเราะ เสียงหัวเราะของหนุ่มสาวดังสดใส ก่อนขาดหายไปดื้อๆ เมื่อฝ่ายชายเห็นว่ามีอย่างอื่นน่าทำมากกว่าประสานเสียงหัวเราะ ฉลองชัยชนะของตน นั่นคือ จูบ เราจะรักกันตลอดไปนะ